จะดีกว่าไหมหากเปลี่ยนนิวเคลียร์ล้างโลกมาใช้ในงานก่อสร้างอย่างสร้างสรรค์ ภาพจำเกี่ยวกับระเบิดปรมาณูคือการใช้ในยามสงครามอย่างเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่สหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูจำนวน 2 ลูกในญี่ปุ่น และฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมาก แต่รู้หรือไม่แท้จริงแล้วระเบิดปรมาณูมีประโยชน์ที่มากกว่าใช้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นั่นก็คือการใช้ในงานก่อสร้างสำหรับเรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดร.ต่อตระกูลยมนาค อดีตนายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แชร์ความรู้เอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งโลกและประเทศไทย มีแนวคิดจะนำระเบิดปรมาณูมาใช้ในงานก่อสร้าง เช่น จะใช้แทนดินปืนหรือไดนาไมต์ในการขุดคลองคอคอดกระ ซึ่งมีหลาย ๆ ประเทศเคยดำเนินการกันมาแล้ว 1. สหรัฐ ในปี 2500 ได้เริ่มโครงการ Plowshare Program ใช้พลังงานปรมาณูเพื่อสันติในงานก่อสร้าง เช่น ขุดคลองขนาดใหญ่เพื่อขุดแก๊สและน้ำมันขึ้นมาใช้ 2. ประเทศไทย ในปี 2503 มีภาคเอกชนนำโดยนายเชาขวัญยืน เสนอโครงการขุดคลองคอคอดกระด้วยระเบิดปรมาณู 3. ในปีเดียวกันนี้ อิสราเอลก็ได้มีการเสนอขุดคลองสุเอซเส้นทางใหม่ด้วยระเบิดนิวเคลียร์เพื่อจะได้ไม่ต้องผ่านทางอียิปต์ 4. หลาย ๆ ประเทศในอเมริกาใต้ เช่น นิการากัว ก็มีแนวคิดจะใช้ระเบิดปรมาณูมาขุดคลองแบบคลองปานามาเพิ่มขึ้นอีก แต่จากผลการศึกษาพบว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นไม่สามารถควบคุมรูปแบบของหลุมระเบิดขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงไม่คุ้มค่าในการลงทุน และที่สำคัญคือมีสารกัมมันตภาพรังสีเกิดขึ้นหลังการระเบิด ซึ่งจะปนเปื้อนในน้ำและดิน เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถสร้างระเบิดปรมาณูที่ไร้กัมมันตภาพรังสี หรือหากมีก็มีน้อยในปริมาณที่ควบคุมได้ ก็จะเกิดประโยชน์ต่อมนุษย์มากกว่าการใช้เพื่อต่อสู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยกันเอง